สวัสดีครับ ผมที่ปรึกษาการขายเซลนีโน่ครับ บริษัทฮีโน่โลนทูบีขอนแก่นสำนักงานใหญ่ นี้จะพา เอฟ ซี แล้วก็ลูกค้า มาชมเจ้าหัวลากคันนี้นะครับ ฮีโน่ยูโรไฟใหม่ล่าสุดครับ Victor ห้าร้อย ที อาร์ ดี ยู เอ็ม วัน เอ ในส่วนของภายนอกนะครับ ลูกค้าอาจจะยังไม่รู้ว่าความเปลี่ยนแปลงของ ฮีโน่ยูโรไฟรุ่นนี้หัวลากรุ่นนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงรวมไปถึงรุ่นที่ฮีโน่เพิ่งเปิดตัวมานะครับ รหัสฮีโน่ Victor ห้าร้อย อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างในรถรุ่นนี้ครับ เรามาเริ่มต้นกัน ที่จุดที่หนึ่งนะครับ เห็นเด่นชัดกันเลยก็จะเป็นในส่วนของกระจกนะครับ ในส่วนกระจกเนี่ย จากเดิมตัวกระจกของเราก็จะติดอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น Hino Euro ไฟ ตัวใหม่ กระจกก็จะขยับไปติดอยู่ที่ข้างประตูนะครับสองฝั่งกันเลยนะครับ ในส่วนของกระจกด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นบานใหญ่ ด้านในก็จะมีสองบานนะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นกระจกส่องกันชนด้านหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ในมุมที่ มองเห็นชัดกันเลยนะครับ เพิ่มความปลอดภัยวิสัยทัศน์ที่จะกว้างขึ้นนะครับ ถัดมาครับผมก็จะเป็นกระจกฝั่งด้านซ้าย อ่ะตัวนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ กระจกด้านซ้ายตัวนี้ ก็จากตำแหน่งเดิมจะอยู่ตรงนี้ ขากระจกก็จะโค้งมาด้านหน้านะครับ แต่พอเป็น Hino Euro ไฟ นะครับ ขากระจกของเราก็จะขยับมาอยู่ด้านข้างของประตูนะครับ ในส่วนของมุมมองนะครับก็ จะกว้างขึ้นนะครับ เนื่องจากว่ากระจกภายในนะครับ ในส่วนของกระจกเนี่ย บานใหญ่ของเราก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเป็นกระจกสอง สองชิ้นนะครับ ข้างบนก็จะเป็นกระจกแผ่นใหญ่ ด้านล่างก็จะเป็นกระจกนูนนะครับ ตัวนูนเนี่ยก็จะเพิ่มในส่วนของเวลาเราถอยนะครับ มองเห็นนะครับในระยะที่ใกล้ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีกระจกด้านข้าง ตรงนี้ติดข้างประตูเลยนะครับ มองในส่วนของ ล้อหน้ามุมนี้นะครับ ในส่วนชิ้นส่วนต่อมานะครับที่เพิ่มความหล่อให้มานะครับ เห็นเด่นชัดกันเลยก็จะเป็นสัญลักษณ์ ที อาร์ ดี นะครับ ในส่วนของ อุปกรณ์มาตรฐาน ที อาร์ ดี ตรงนี้ ก็จะมีให้ลูกค้าเลือกนะครับ ในส่วนของรุ่น ที อาร์ ดี แล้วก็ในส่วนของรุ่นมาตรฐานนะครับ หรือว่า รุ่น standard นะครับ สามารถติดตั้งอุปกรณ์ ที อาร์ ดี ได้นะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมก็ได้ แต่ถ้าเป็นอย่างหัวลาก ยู เอ็ม คันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลยนะครับอุปกรณ์ ที อาร์ ดี นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นจากข้างบนเลยนะครับ ในส่วนข้างบนเนี่ยก็จะเป็นสปอยเลอร์รุ่นใหม่นะครับ หรือว่าบ้านเราเรียกว่าลู่ลมนะครับ ลู่ลมตัวเดิมเนี่ยก็จะเป็นแบบ โค้งเลี้ยวไปตามรถนะครับ แต่ว่าตัว ที อาร์ ดี ตัวเนี้ยก็คือตามหลักของวิศวกรตัวนี้เขาบอกว่าลดแรงเสียดทานดีกว่ารุ่นเดิมด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับดีไซน์สวยนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ ที อาร์ ดี ด้วยนะครับ ต่อมานะครับ อุปกรณ์ ที อาร์ ดี ที่เราเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นเนี่ยครับสเกิร์ต ตัวนี้เลย เนี่ยมี มีสัญลักษณ์เห็นเด่นชัดกันเลยนะครับเนี่ยครับ สัญลักษณ์ ที อาร์ ดี ครับ ตัวนี้ก็จะมี ตูบแล้วก็จะมีสเกิร์ตกันชนด้านหน้านะครับแล้วก็นี่เลย สติ๊กเกอร์ตัวนี้ครับ Hino Victor ห้าร้อย ที อาร์ ดี เนี่ยครับ ก็คือตัวที่ติดตั้ง ที อาร์ ดี บ้านเฮาบอกว่าก็จะเป็นในส่วนของรุ่นท็อปนะครับหรือว่าตัวพรีเมียม แต่ในส่วนของ Hino Euro ไฟว์ ก็จะมีให้ลูกค้าเลือกไม่ว่าจะเป็น รุ่นมาตรฐานนะครับในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่ง ที อาร์ ดี จะใส่เพิ่มในรุ่นมาตรฐานนี้ก็ได้ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราจ่ายเพิ่มหรือว่าอุปกรณ์เสริมในการซื้อเพิ่มนะครับแต่ถ้าไม่ต้องการซื้อเพิ่มนะครับจบเลยในส่วนของ ที อาร์ ดี นะครับเลือกได้เลยนะครับก็จะมีไม่ว่าจะเป็นสิบล้อเพลาเดียวนะครับรหัส เอฟ แอล วัน เอ แล้วก็จะมีในส่วนของ ยู เอ็ม วัน เอ เนี่ยตัวเนี้ยไม่ขอเราก็ให้นะครับในส่วนของ ที อาร์ ดี มาเดี๋ยวเรามาดูรอบรถกันครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นนะครับในส่วนของยางนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นยางอะไหล่หรือว่าจะเป็นยางที่มากับรถนะครับลูกค้าสามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นยางขนาดสองเจ็ดห้ามิชลินนะครับรวมไปถึง ในส่วนของ Bridgestone สิบเอ็ด อาร์ นะครับตัวนี้เลือกได้นะครับ ในส่วนของรถฮีโน่ของเราก็ทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้ลูกค้าตอบโจทย์ในส่วนของการใช้งานให้เพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็สร้างผลกำไรให้กับลูกค้ามากที่สุดนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับในส่วนของตัวรองรับน้ำหนักนะครับหรือว่าแหนบหน้าเนี่ย ในส่วนของแหนบหน้าครับมันก็จะมีให้ลูกค้าเลือกไม่ว่าจะเป็นแหนบแบบธรรมดานะครับบ้านเฮาเอิ้นว่าแหนบตับนะครับแล้วก็ตัวใหม่นะครับก็จะมีให้เลือกด้วยในส่วนในส่วนของแหนบรองรับน้ำหนัก ก็คือแหนบพาราโบลิกนะครับ คำว่าแหนบธรรมดากับแหนบพาราโบลิกแหนบพาราโบลิกเนี่ยก็คือจะเพิ่มความนุ่มนวลนะครับในการขับขี่มากกว่าแหนบปกตินะครับในส่วนของรถฮีโน่นะครับยูโรไฟว์ของเรา ลูกค้าสามารถเลือกได้ แหนบเลือกได้ ยางเลือกได้ในส่วนตัวนี้ก็คือถัง AdBlue อ่ะถัง AdBlue ตัวนี้สำคัญเลยหลายคนบอกว่า ไม่อยากได้ บ่ใส่ได้บ่ ทำไมต้องติด ติดแล้วขยับได้ไหมอ่ะอันนี้คือปัญหาที่ลูกค้าสงสัยนะครับ ในส่วนของถัง AdBlue นะครับในส่วนของความเป็นมาตรฐาน Euro Five เนี่ยก็คือ ต้องใช้น้ำยาบำบัด AdBlue นะครับเพื่อที่จะเพิ่มความ สะอาดขึ้นนะครับในส่วนของมลพิษที่ปล่อยออกมาจากเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ AdBlue ความจุของถังก็อยู่ที่ ห้าสิบเก้า ลิตรนะครับถังหนึ่งวิ่งได้อยู่ประมาณ สามพัน กว่ากิโลนะครับเท่ากับเติมน้ำมันสามร้อยเก้าสิบ ลิตรเกือบสามถังนะครับอันนี้ลูกค้าสบายใจได้เลยว่า มันเป็นค่าใช้จ่ายไหมก็เป็นค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ว่าถ้าจะเปรียบเทียบก็คือในส่วนของการวิ่งเนี่ย AdBlue ห้าสิบเก้า ลิตรวิ่งได้ถึง สามพัน กว่ากิโลนะครับ ลูกค้ามั่นใจนะครับ ในส่วนของความแรงเครื่องยนต์ความสะอาดของมลพิษที่ปล่อยออกมานะครับ จากรถฮีโน่นะครับ ความเป็นมาตรฐานแน่นอนนะครับ ในส่วนถังน้ำมันนะครับ สามร้อยเก้าสิบ ลิตรนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ด้านท้ายเนี่ยก็จะมีในส่วนของการปรับเปลี่ยนก็จะเป็นในส่วนของเพลาท้าย จากรุ่นเดิม เอฟ เอ็ม วัน เอ เนี่ยก็จะมีอัตราทดเฟืองท้ายอยู่ที่ สี่จุดหกสองห้า นะครับ ถ้าเป็น ยู เอ็ม วัน เอ หัวลากคันนี้หรือว่าจะเป็นในส่วนของ เอฟ เอ็ม วัน เอ นะครับที่มีให้เลือกก็จะเป็น เฟืองท้ายอยู่ที่ สี่จุดห้าห้า หรือว่า เขาเรียกว่าเฟืองท้ายแบบ super high speed หรือว่าเฟืองเร็วนะครับ ตัวนี้รับรองว่าประหยัดแน่นอนครับ ในส่วนที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ จุดต่อไปก็คือท่อไอเสียครับ ตัวนี้จะเป็นท่อไอเสียแบบรุ่นใหม่นะครับ ที่มีอุปกรณ์เซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็ตัวควบคุมในส่วนของการฉีดน้ำยา AdBlue นะครับ เพื่อเพิ่มความสะอาดของมลพิษออกมานะครับ ตัวนี้ นะครับก็ผ่านการรับรองมาตรฐาน Euro Five นะครับ ในส่วนของการดูเฟืองท้ายนะครับเดี๋ยววนมาในจุดนี้นะครับ เฟืองท้ายของเรานะครับ รวมไปถึงรหัสรุ่นครับ ตัวนี้ลูกค้าที่สงสัยว่าเป็นรถรุ่นไหนนะครับ เฟืองท้ายขนาดอะไรตรงรุ่นหรือเปล่าเซลล์นำรถที่มา present หรือว่าจำหน่ายให้ตรงรุ่นหรือเปล่านะครับ ลูกค้าสามารถตรวจเช็คนะครับ ในส่วนของรหัสรุ่นนะครับเลขเครื่องเลขคัสซีนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของเฟืองท้ายนะครับ อัตราทดตามที่เซลล์ได้ present หรือว่าเสนอถูกต้องหรือเปล่านะครับ หลักๆนะครับตัวนี้ก็ในส่วนของอุปกรณ์ที่เปลี่ยนแปลงนะครับของ Hino Euro ไฟ ยู เอ็ม วัน เอ คันนี้นะครับ ในส่วนของกระจกเป็นแบบใหม่นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์ ที อาร์ ดี ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นสปอยเลอร์กันชนนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ สปอยเลอร์บนหัวนะครับ แล้วก็จะมี ในส่วนของสติกเกอร์ ที อาร์ ดี ตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับโอเค ในส่วนคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านในของ Hino Euro ไฟ ว่า มีอุปกรณ์ตัวไหนที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปชมบนรถนะครับว่า ในส่วนของ Hino Euro ไฟ ที่เปิดตัวขึ้นมาเนี่ยเป็นตัวใหม่เนี่ยมีอุปกรณ์ตัวไหนที่เพิ่มขึ้นมาทำไมหลาย ๆ ท่านอาจจะมองว่าเออมีการปรับเพิ่มขึ้นมาเยอะเลย รวมไปถึงในส่วนของตัวเลขราคานะครับทำไมถึงเพิ่มขึ้น เพราะอะไร เพราะอุปกรณ์ตัวไหนที่ทำให้ราคาสูงขึ้น เดี๋ยวคลิปหน้ากดติดตามแล้วก็มาอัปเดตให้ทราบกันว่าในส่วนของรถ Hino Euro ไฟ มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากครับ ขอบคุณมากครับผม